คนสุรินทร์นะครับไม่นิ่งนอนใจนะครับ 23 พฤศจิกายน 2567 ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ ที่วัดศาลาลอยอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับพร้อมด้วยนายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ร้อยตำรวจเอกนิยมเพชรโกมลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุรินทร์นายนำชัยพรหมมีชัยประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และนางสาวพรเพ็ญกว้างขวางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์พร้อมคณะตรวจลงพื้นที่สังเกตการณ์ครับ
ค่ะโดยจังหวัดสุรินทร์นะคะได้จัดพื้นที่หน่วยเลือกตั้งทั้ง 17 อำเภอค่ะ 37 เขตเลือกตั้ง 2,326 หน่วยเลือกตั้งค่ะมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 1,83,319 คนซึ่งคาดว่าในปีนี้นะคะจะมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งคิดเป็น60%เมื่อเทียบกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี 2566 ค่ะอยู่ที่55%ทั้งนี้นะคะชาวสุรินทร์สามารถติดตามผลคะแนนการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดสุรินทร์แบบเรียลไทม์ค่ะผ่านจอ LED ณ บริเวณหน้าหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์หรือว่าทางเว็บไซต์ค่ะ www.surinelection.net นะคะในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ก็เดี๋ยว
ก็สามารถติดตามกันได้วันนี้นี่เองค่ะ
ใช่ครับ 5 โมงเย็น